เรียบร้อยรับเรียบร้อยนะครับสำหรับเพชร 18,000 เพชรฟรีๆนะครับพี่ก็ได้รับเรียบร้อยนี่เองนะครับกดตัวลงมาได้เลยนะครับได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับผม ก็ต้องกราบ
Chegou a hora.
สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุก คนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรม Mclaren นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนปลดล็อกนะครับความเร็วสูงสุดนะครับแล้วก็รับในส่วนชุดนักแข่ง Mclaren ถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับจะรับยังไงจะทำยังไงนะครับแล้วก็เร่งความเร็วยังไงปลดล็อกยังไงคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนสอนละเอียดสอนให้เข้าใจง่ายนะครับอยากเข้าใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ครบเอาสัก 70,000 วิวแล้วกันนะครับถ้าครบ 70,000 วิวภายในวันนี้วันเดียวพี่แจกบัตร Garena ทันที3รางวัลใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับแล้วก็ช่องสำรองพี่นะครับเพิ่มมาเป็นอีกหนึ่งช่องแล้วนะครับช่องเพื่อนพี่นั่นเองนะครับใครที่ไม่กดติดตามก็ในช่องเลยนะครับผมชื่อเฟมเมอร์ CH นั่นเองนะครับเป็นช่องเพื่อนพี่เองนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามมันด้วยนะครับมาทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกิจกรรมมาเลยดีกว่าก่อนจะไปดูกิจกรรมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์กันด้วยนะครับผมนะเรามาดูในส่วนกิจกรรมในส่วนโทเค็นกันก่อนอย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้ที่จะสามารถแลกได้แล้วนะครับในส่วนโทเค็นนี่เลยนะครับโทเค็นดวงดาวแดงนั่นเองนะครับนี่นะครับปุ๊บกดรับไปเลยนะก็คือลงเล่น180นาทีนะครับครบนะครับก็จะได้รับ10โทเค็นต่อวันเลยนะครับแล้วก็นำไปแลกในวันที่24 25 ได้เลยนะครับมีทั้งหมด7 skin นะครับตามนี้เลยนะครับก็คือชอบ skin ไหนก็แลกได้เลยนะครับตามใจชอบน้องๆเลยแล้วก็ในส่วน skin คู่หูใครที่อยากได้ตัวที่2ก็รีบมาเก็บโทเค็นกันนะครับเล่น1ชั่วโมงก็ได้รับวันละ3โทเค็นแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับพี่ขาดอีกเท่าไหร่วะอีก6โทเค็นเท่านั้นนะครับแต่ว่าพี่แลกไปแล้วตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวไหนวะพี่แลกไปเป็นหมาจิ้งจอกนะครับนี่เห็นไหมแลกไปแล้วเรียบร้อยนะครับใครยังไม่แลกก็รีบๆเลยแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรม Mclaren นะครับอยู่ในส่วนตรงนี้ login รับไปเลย1โทเค็นแล้วก็เล่นครบ3แมตช์รับไปเลยนะครับแล้วก็รอแลกในส่วน รถนะ skin รถ Mclaren สีเขียวนั่นเองนะครับนี่ McLaren P1 นั่นเองมีค่า stat ด้วยนะครับนี่ก็คือโทเค็นจะคูณ3เนี่ยก็คือวันที่24 25นะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็วันที่25นั่นเองบอกเลยว่าคูณ3ได้โคตรเยอะนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะตอนนี้พี่ขาดอีก3โทเค็นน่าจะเก็บอีก พรุ่งนี้ก็ครบแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้โทเค็นคูณ3ใช่ไหมล่ะน่าจะครบพรุ่งนี้เพราะว่า น่าจะได้คูณ3พรุ่งนี้ก็ครบ10พอดีนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วก็อีกหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรม คลับของสายซิ่งนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมชุดของผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงเนี่ยไม่แจกฟรีนะครับสำหรับชุดนักแข่งนะครับ เป็นตู้สุ่มตรงนี้เลยนะครับเป็นคลับของสายซิ่งนั่นเองนะครับก็คือกด1ครั้ง29เพชรนะครับแล้วก็6ครั้งเนี่ยนะครับ149เพชรนั่นเองนะก็คือมีการันตีด้วยนะครับเปิดครบ60ครั้งยังไงก็ได้แน่นอนนี่เห็นไหมเขาเขียนไว้ข้างล่างประมาณนี้เลยนะครับพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับพี่อยากได้ชุดนักแข่งมากกว่านะครับผมแล้วก็มี skin รถด้วยนะครับ skin รถ นี่ skin รถสปอร์ตนะครับสี เหลือง ฟ้านะครับลายแม็กลาเรนนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนปฏิทินของฟรีเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับก็คือวันนี้เริ่มแล้วที่เรียบร้อยที่พี่รีวิวไปในช่องนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ4 โมงเช้านะครับก็คือ ของรางวัลก็จะมีชุดผู้ชายเนี่ยพี่จะพาไปรับกันว่าจะรับยังไงนั่นเองเป็นในส่วนชุดนักแข่งถาวรนะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่26ที่จะถึงนี้นะครับก็เหลืออีก3วันก็จะเป็นของฟรีในส่วน login นะครับรับรูปโปรไฟล์ banner เป็นภาพเคลื่อนไหวนะเรืองแสงด้วยนะไม่ใช่เป็นภาพธรรมดานะก็จะมี airboard นะครับในส่วนกระเป๋ารับได้ในวันที่31นะครับแล้วก็ สัตว์เลี้ยงนะครับคู่หูเดกิสายซิ่งรับได้ในวันที่2พร้อมกับเสื้อ Phoenix Force นะครับผมรับพร้อมกันนะครับแต่คนละกิจกรรมนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมวันที่7 8เนี่ยก็จะเป็นรถบิ๊กฟูดนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพาไป รับชุดกันดีกว่านะครับว่าจะรับยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอพาไปรับเพชรกันก่อนมาลืมเลยนะครับเพชรก็คือวันนี้เนี่ย ทาง GM หรือระบบเกมได้แจกเพชรมา 18,000 เพชรเลยนะครับในส่วน Free Fire Advance นะครับใครที่สงสัยที่ไม่ได้โค้ด Free Fire Advance เนี่ยก็คือน้องๆสมัครไม่ผ่านนะครับใครที่มีโค้ดก็คือสมัครผ่านนะครับก็คือโหลดมาเอาโค้ดกรอกใส่ก็คือเข้ามาเล่นได้เลยนะครับวันนี้เขาแจกเพชรกันด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับไปกดรับกันเลยนะครับผมปั๊บเรียบร้อยรับเรียบร้อยนะครับสำหรับเพชร 18,000 เพชรฟรีๆนะครับพี่ก็ได้รับเรียบร้อยนี่เองนะครับกดตัวลงมาได้เลยนะครับได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับผมปึ๊บนี่เรียบร้อย นะครับเป็นในส่วน เซิร์ฟ Advance นั่นเองที่เปิดมาเมื่อวานเลยนะครับของดูของแจกมีแต่เพชรเลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ login รับในส่วน คู่หูนะครับนี่คู่หูพี่เสือนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับเซิร์ฟ Advance นะครับทีนี้มาเข้าเรื่องกิจกรรมกันดีกว่านะครับว่าจะรับชุดยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองครับเว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษคือเติม 1,000 บาทนะครับได้ฟรีๆ200 บาทหรือ200เครดิตเลยโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับใครช้าคืออดเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆเลยนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วนะกดสมัครสมาชิกได้เลยตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมจากนั้นรอสักครู่แล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับจากนั้นรอสักครู่โอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกกันเลยนะครับแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นให้โอนไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ0610250507นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำก็คือ1,000 เครดิตหรือ 1,000 บาทนะครับเราได้ฟรีๆเนี่ย200 บาทถึง200 เครดิตเลยนะครับจากนั้นกดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมนี่กดกลับมานะครับแล้วก็ มาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปสุ่มตู้สุ่ม Free Fire นะครับของแรมหาสนุกไม่มีเกลือนั่นเองดูซิว่าจะไม่มีเกลือจริงหรือเปล่านะครับส่วนของรางวัลมีเยอะจริงนะครับมีทั้งหัวบาวันนะครับมีบัตร Garena นะครับโอ้มีเพชรโอ้โหสูงสุดถึง 10,000 เพชรเลยนะครับไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อการเสียเวลาครั้งละ15เครดิตเท่านั้นโคตรถูกนะครับถูกจริงนะครับไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย ID level 7เฉย เฮ้ย ออกจริงเหรอ เฮ้ยคุณได้รับ ID ปืนเลเวล7นี่ดูดิ เฮ้ยพอได้แบบนี้เสร็จนะครับกดกลับมาที่หน้าแรกได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้กดติดต่อตรงนี้นะครับผมให้มันจะทักไปหาเขานะครับผมเราทักไปหาเขาเลยนะครับว่าเราสุ่มได้ ID ปืนเลเวล7นะครับเขาส่งให้ภายใน5นาทีเลยเป็นของเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับรีบๆเลยนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมพี่แนะนำสำหรับคนที่ดวงดีเท่านั้นใครที่คิดว่าไม่มีดวงก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับนี่นะครับสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับซิ่งทะยานฝันนั่นเองนะครับก็จะมีให้เปลี่ยนรถตรงนี้นะครับมีสีสีด้วยกันนะครับคือตามความเร็วเลยนะครับสีเขียว120กิโลต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็130 140สูงสุดก็คือสีทองนะครับผม170กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ยังรับรถยังไม่ได้นะครับผมยังใช้ไม่ได้นะครับก็คือ น่าจะรอวันหลังนั่นเองนะครับส่วน เวลาตรงนี้ก็คือเวลานับถอยหลังเวลา reset นั่นเองนะครับก็คือมันจะมีแผนที่ถนนเห็นไหมเนี่ยแผนที่ถนนแข่งอ่ะคือเราต้องวิ่งบืดมาเนี่ยถ้าความเร็วใครยิ่งสูงเรายิ่งไปเร็วนะครับเนี่ยเห็นไหมจนมาถึงเส้นชัยเราจะได้รางวัลรอบที่1ก็คือตรงนี้เห็นไหมกดเข้ามาตรงนี้เลยเห็นไหมเนี่ยปึ๊บรอบที่1ก็คือจะได้เป็นตรงนี้เป็นรูปปั้นน้ำมันนั่นเองเอ้ยเป็น ปั๊มน้ำมัน แมคคาเลนนะครับแมคลาเรน Racing นั่นเองนะครับเป็นที่ตั้งที่ไว้กดรับเพชรรับเหรียญน่ะตรงเกาะรอนั่นเองนะครับแล้วก็รอบที่2เหมือนกันนะครับรอบที่3ก็จะเป็นตานะครับผมตาแมคลาเรน Racing นะครับแล้วก็รอบที่4เหมือนเดิมแต่ได้3อันคูณ3นะครับแล้วก็รอบที่5เราจะได้เป็นชุดตัวนี้นี่เป็นชุดนักแข่งนะครับแพ็คแมคลาเรนนะครับ Racing นั่นเองรับถาวรเลยนะครับก็แยกมัน2ชุด2ส่วนนะครับมีหมวกกันน็อกแล้วก็ชุดนะครับชุดเนี่ยจะเชื่อมใส่กันกับรองเท้าเลยนะครับเหมือนของจริงเลยนะครับแล้วก็ รางวัลพิเศษรอบที่5เนี่ยนะครับอันนี้น่าจะได้2อันเลยหรือเปล่าว่ามันรอบพิเศษแล้วก็รอบที่5ด้วยหรือว่าอาจจะเกินรอบที่5เป็นรอบที่6ก็จะได้เป็นอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นกล่อง ซิ่งสู่ฝันนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีนึงละกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนการเร่งง่ายๆครับผมการเร่งก็คือเร่ง boost อ่ะก็คือให้เชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เห็นไหมเชิญเพื่อนมาเข้าทีมเรานะครับผมก็จะบวก20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณนี้ส่วนเราสามารถ boost ให้เพื่อนได้ด้วยเหมือนกันนี่เห็นไหมกดให้เพื่อนได้เหมือนกันนี่นะครับเพื่อนก็จะได้ boost 20 กิโลเเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันกับเราเลยนะครับ refresh ทุกตีสี่นะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับผมก็คือตันได้ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถใช้โทเค็นตรงนี้เห็นไหมเนี่ยโทเค็นตรงเนี้ยโทเค็นธงแข่งเนี่ยนะครับมาเร่งตัวนี้ได้นะครับตอนนี้พี่เร่งไปเต็มแล้วหมดไปประมาณเท่าไหร่วะประมาณ10กว่ามั้งหรือไม่ถึงนี่แหละนะครับก็เต็ม 350 เลยนะครับความเร็วสูงสุดแล้วนะครับส่วนโทเค็นตรงนี้หาได้ง่ายๆครับหลังจากเล่นจบเกมนะครับก็จะรับได้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมเกมไหนก็ได้พี่แนะนำก็คือเป็นเล่น 44 ดีกว่านะครับ44 ได้ไวกว่านะครับแล้วก็จะมี โหมดสร้างรถนะครับแต่ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็ภารกิจรางวัลก็จะมีให้เก็บโทเค็นธงนะครับเนี่ยรายวันประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมนี้เล่นได้ง่ายนะครับผมของฟรีเต็มกิจกรรมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนแผนที่นะครับที่ GM โพสต์ไว้ในเพจนะครับมาพี่พาไปดูนี่เลยนะครับก็คือ drop ในแผนที่นะครับผมก็คือหาได้เลยนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลมาแจกด้วยดูเดเต็มเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับผมสำหรับ การรับชุดถาวรก็จะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวใครสงสัยอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครยังไม่ดูรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยก็ย้อนไปดูคลิปในช่องพี่ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ช่องนะครับเกม PUBG ไส้หมูเอ้ย PUBG ไส้กรอกนะครับผมช่องเพื่อนพี่เองนะครับพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ